รัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
มูลนิธิ Amway เพื่อสังคมไทย ร่วมหยิบยื่นสิ่งดีๆ ให้กับเด็กผ่านแอปพลิเคชันสุดเท่ใน iPhone หรือ iPad สู่น้อง ๆ ที่ห่างไกลความเจริญ ภายใต้โครงการ Flying Book Amway เลือกความรู้บินสู่น้องกับครั้งแรกในรูปแบบการบริจาคหนังสือทางโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างง่ายๆ ทั้งสะดวกและเพลิดเพลิน มาร่วมปล่อยหนังสือบินได้ให้ถึงมือน้องๆ ไปกับ Flying Book
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
คุณปรีชาครับ
ปรีชาครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปรีชาและคุณธีรพงศ์
สวัสดีครับ
ครับโกโก้ยาดีครับ
นะฮะ คุณนี่จากบล็อกเกอร์
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
และที่อยู่ในมือค่ะก็คือ The New iPad เมื่อคืนนี้ค่ะ
ไม่ใช่ ยังใจเย็นใจเย็น
ยังไม่
ยังครับ
ยังไม่ใช่
มา
ยัง
มานี่สิ
ขอโทษ
บินมานี่สิบินมานี่สิ
ไม่แต่ว่าต้องเป็นระบบปฏิบัติการของ Apple เท่านั้นใช่ไหมคะในโครงการนี้คือ iOS เท่านั้นถ้าจะผ่านแอปพลิเคชันแต่ระบบปฏิบัติการอื่นก็ได้ในเว็บไซต์
ใช่ครับ
อ๋อแล้วนี่คืออะไรฮะคุณปรีชาไหนลองอธิบาย
นี่เป็น หน้าแอปของFlying Book นะครับที่เป็นแอปที่เราจะ เชิญชวนท่านผู้ชม และก็ท่านผู้สนใจนะครับได้ร่วมกันบริจาคหนังสือให้กับน้องๆของเราในถิ่น
ครับ
ที่ยากจนทุรกันดารอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ
โรงเรียนต่างๆ
โรงเรียนต่างๆครับอย่างเช่นผมจะตอนนี้เข้าไปในหน้าแอปเลยนะผมจะเลือกหนังสือที่อยู่ใน
ครับ
ไหนทำยังไงฮะ
Bookshelf ของเราก็กดง่ายๆ select a book
เข้าไปหน้าแอป เลือก
นะครับ
เปิบ
เลือก ครับแล้วก็จะมีหนังสือเนี่ยครับที่อยู่ใน
ในเชลฟ์
อ๋อ
ในชั้น
shelf ในชั้นหนังสือที่มีให้แล้วเราก็ลองเลือกดูนะครับว่าเราต้องการ จะ
บริจาคเล่มไหน
บริจาคเล่มไหนอย่างเช่นความสุขของกะทิ
สมมุติจะเลือกความสุขของกะทิ
ก็มี ครับก็เชิญกดได้เลยครับ
ทำยังไงฮะ ปั๊บ
อีกสักนิดนะครับ
ปั๊บ
ไปแล้ว
นะครับครับก็จะเห็นหนังสือ
ไปไหนอ่ะ
ความสุขของกะทิเนี่ยครับเริ่มบินแล้วนะครับ
อ๋อแล้วก็
แล้ว
background นี่ก็เป็นรูปละ
เป็นรูปที่อยู่ใน Facebook ของเราเองใน account ของเราเองนะครับอย่างในกรณีครับ
โอ้ท่านผู้ชมโทษนะคุณ นี่เห็นไหม โอ้นี่กำลังบินบินบิน อุ้ย
ครับตอนนี้เริ่มบินไปแล้วครับ
ไปละ
ไปแล้วนะฮะ
ก็ ครับพอดีแล้วเราสามารถที่จะติดตามดูก็ได้นะครับว่าหนังสือของเราไปถึงไหนแล้วเพราะว่าหนังสือเนี่ยนะครับจะบินใน อัตราเดียวกับนกจริงๆเลย
ความเร็วเหรอคะ
นะฮะอย่างความเร็วแล้วก็จะมีพักอย่างกลางคืนก็จะหยุดบินเพราะอย่างในกรณีที่เราเลือก
ค่ะ
ความสุขของกะทิไปแล้วบินไปแล้ว
โรงเรียน ความสุขที่ครับเราจะโหวตให้ไปแล้วก็หนังสือก็จะบินไปที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งในชนบทที่เชียงใหม่
สมมติที่เชียงใหม่
นะครับที่เชียงใหม่มันก็จะใช้เวลาบินเนี่ยนะครับประมาณ 4-5 วัน กว่าจะถึงเชียงใหม่และในช่วง 4-5 วันเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่า หนังสือของเราที่เราเลือกเนี่ย
อยู่ถึงไหนละ
อยู่ที่จังหวัดอะไรแล้วหรือทิวทัศน์เป็นอะไรอย่างไร
อ๋อ
ครับ
งงงงงงนี่กำลังงงว่าทำไมรู้ว่านกบินได้เร็วแค่ไหน
ไม่ใช่อะ
หน้าตาเรียนดูงงมากเลยอะ
เดี๋ยวนะต่อแอปนี้เนี่ยสามารถเข้าไปโหลดได้ใน App Store ใช่ไหมครับ
โหลดได้ฟรีเลยครับผม
ทำไงฮะคุณ
เข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า
ครับ
Flying Book นะครับ
Flying Book เลยตรงเลยนะ
ใช่ครับผมแล้วก็โหลดได้ฟรีเลย
Flying Book ค่ะ
อ่า
โหลดเสร็จปุ๊บก็ทำอย่างที่เมื่อกี้คุณปรีใช่ครับผม
จะเจอหน้าตาแบบนี้
ซึ่งหน้าตาจะเหมือนกันไหมคะใน iPad กับใน iPhone
เหมือนกันครับผม
วิธีการใช้เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยครับ
เดี๋ยวนะคะแล้วหนังสือถึงมือเด็กยังไงคะ
หลังจากที่ในสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับ
ครับ
เราก็จะเลือก100หนังสือที่ได้รับการ บริจาคโดยการโหวตด้วยกันอย่างนี้นะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ที่มี
Top hit อ่ะ
top hit นะฮะ top
มีคนคลิกเลือกมาก
มาก
100
สุด
ที่สุด
ที่เลือกมากที่สุดเนี่ยนะครับ
100 เล่ม
100เรื่อง
100เรื่อง
และเราก็จะ จัดหาหนังสือนั้นโดยมูลนิธินะครับมูลนิธิแอมเวย์เพื่อสังคมไทยจะเป็นผู้ที่จัดซื้อหาหนังสือนี้ทั้งหมดแล้วก็กระจายส่งไปให้กับโรงเรียนต่างๆนะครับที่อยู่ในโครงการ
แอมเวย์ อ๋อ
ห้องสมุด ของ มูลนิธินะครับแล้วก็ เด็กๆก็จะได้รับหนังสือนั้นตามความเหมาะสมอีก
อ๋อ
นะครับอย่างเช่น
โดยเราคนเลือกไม่ต้องไปเลือกโรงเรียน
ไม่ต้องไปเลือกโรงเรียนครับฮะ
มีโรงเรียนเนี่ยมีอยู่แล้ว
ครับ
อืม
และคนเลือกก็ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนจ่ายสตุ้งสตางค์เรื่องของหนังสือแค่เลือกหนังสือเฉยๆ
ครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยแค่เลือกหนังสืออย่างเดียว
โอ้โห
นะครับฮะ
อ๋อก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคือเรามาช่วยกันโหวตช่วยกันเลือกใช่ไหมคะว่าเราอยาก
ครับ
ครับ
ให้น้องๆอ่านเรื่องอะไร
ครับ
ครับ
คือบางคนแบบอ่านแล้วก็แบบสมมติอ่านของคุณนิ้วกลม
อืม
เฮ้ยโอ้โหนี่มันเหมาะสำหรับเด็กนะ
อ่าค่ะ
อยากจะให้เด็กอ่านก็มาที่แอปนี้แล้วก็เลือก
เข้าไปโหลดเลือกได้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
บางคนอ่านของคุณกนก
เช่นหนังสืออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชีวิตรื่นรมกนกบาทเดียว
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
คืออยากจะโชว์นิดนึงว่าความพิเศษของแอปพลิเคชันนี้เนี่ย
เชิญฮะ
ค่ะอันนี้ใน
เป็นไงฮะ
มันคือใน iPhone นะครับ
iPhone ค่ะ
ไหนลองดู
มันใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า augmented reality
อะไรนะฮะมันคืออะไรฮะ
นะฮะ augmented reality
Augmented Reality ค่ะ
ครับผม
ซึ่งแปลว่าอะไรคะ
เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าตอนนี้ใหม่ที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
คือเทคโนโลยี AR นะครับ จะเอาภาพที่เมื่อกี้เราเห็นนกบินใช่ไหมฮะเป็นกราฟิก3มิติ
ฮะ ครับ
ภาพเสมือนจริงที่ทำในคอมพิวเตอร์
ครับ
มาบวกกับภาพที่อยู่ในกล้องถ่ายรูปเป็นภาพจริง
ใช่
แล้วรวมกัน
เป็น
ซึ่งเดี๋ยวนี้ใช้เยอะใช้เยอะค่ะ
เทคโนโลยีนี้ใหม่มากนะครับใช้เยอะครับผม
ค่ะ
มัน
ปกติ
บินเห็นเลยแล้ว background ก็เป็นทั้งสองท่าน
เป็นเรา
ใช่
ตามกล้อง
ครับผม
ร่วมฉากกัน
ยิ่งกว่านั้นเนี่ยมันมี location based service ด้วย ก็คือเราปล่อยนกที่ไหน มันก็เริ่มจากตรงนั้น อย่างวันนี้ที่เราปล่อยเมื่อสักครู่ที่เราเพิ่งปล่อยหนังสือ
ที่อสมท
จากห้องส่งนี้
ใช่
อ๋อเลยฮะ
ก็จะเริ่มจากจังหวัดกรุงเทพเราก็จะผ่าน area สำคัญในกรุงเทพอย่างเช่นพารากอน นะครับเสาชิงช้า
เหมือนนกจริงๆบินเลย
นะครับเหมือนนกจริงๆเลยครับเหมือนบินผ่านตรงนั้นเลย
อ๋อซึ่งเราเข้าไปดูระหว่างทางที่เขาบินได้เหรอคะ
เขา ใช่ครับไปดูในเว็บไซต์ flyingbook.org
อ๋อ
นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นผมส่ง
อืม
Flying Book ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
วันนี้เมื่อวานผมเปิดเว็บไซต์นะครับดู
ไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ถึงสุโขทัยครับ
อ๋อ
แล้วภาพที่เราเห็นมันจะเป็นยังไง
ภาพที่เห็นก็จะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดสุโขทัย
เป็นภาพจริงๆเหรอฮะ
ภาพจริงๆเลยครับผม
เป็นมุมสูงเหมือนนกบินอย่างเงี้ยเหรอครับ
เป็นภาพที่ทีม ใช่ครับผม
โอ้ยสูงโอ้
ต้องลองเข้าไปดู
ย
โอ้ยอยู่ใน
กลัว
ที่
มือ
กลัว
แต่ถ้าจะตามดูเนี่ยต้องตามดูเฉพาะในเว็บไซต์
เห็นแค่ภาพ
ใช่ครับผม
เท่านั้น อ่า
ถ้าเกิดในระบบ
เอ๊ะในของคุณโกโก้ถ้าอยู่ในมือนี้เราจะเห็นไหมคะว่าเขาบินไปถึงไหนแล้ว
เราจะเห็นเป็นรูปหนังสือนะครับกล้องลองจับนิดนึงเป็น
ค่ะ
ไหนไหนลอง
แผนที่แล้วก็จะบอกว่า
ไหนกล้องไหนอ่ะคุณโกโก้กล้องนี้ฮะ
กล้องนี้ครับ
อันนี้คือ iPhone 8 นะคะ
จะเห็น
ไหนไหนลองแตะได้ไหม
ตอนนี้ก็คือจะเห็นเป็นแผนที่แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยหนังสือเราอยู่ที่ไหนบ้าง
ถ้าเราคลิกเข้าไปเราจะเห็นภาพอย่างที่คุณโกโก้บอกไหมคะ
นะครับ ยังไม่เห็นครับ แนะนำว่าต้องไปดูในเว็บไซต์ flyingbook.org
ในเว็บไซต์จะเห็นชัด
อ๋อถ้าไปดูในเว็บไซต์จะเห็นภาพ
จะเห็นภาพเป็นภาพที่ทีมงานไปเตรียมไว้ว่านก
อืม
อืม
ถ้าเกิดบินผ่านเนี่ยแลนด์มาร์คที่สำคัญผ่านอะไรบ้าง
อ๋อ
อ๋อ
ถึงสุโขทัยก็จะเห็นอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับผ่านอนุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหง
อืม
อย่างนี้เป็นต้นอ๋อโอ้โห
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าได้ทุกวัน
อืมอืม
เหมือนได้
ในแต่ละวันวิว
ค่ะ
ไปเที่ยว
ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
ครับ
อืม
ค่ะเอ๊ะทำไมถึงคิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาคะทำไม
เออถามคุณปรีชา
ไม่ ทำแคมเปญปกติทำไมจะต้องผ่านใน iOS ทำไมต้องมีเป็น Flying Book คะ
ครับผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็ใช้วิธี High Touch อยู่แล้วก็คือเวลาจะบริจาคหนังสือก็ลองไปติดต่อดูว่าที่นั่นเขาบริจาคหนังสืออะไรยังไงนะครับอย่างตักบาตรหนังสืออย่างเมื่อวานนี้ที่มีกิจกรรมอะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืม อืม
คราวนี้ในยุคสมัยใหม่เนี่ยนะครับไอ้โซเชียลมีเดียเอ่ย
ค่ะ
ทางไอทีอะไรนี่ก็พัฒนาไปมาก
ครับ
อืม
ก็เลยมีคนที่เขาช่วยพัฒนาแอปอันนี้เนี่ยนะครับเพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถร่วมกิจกรรมในการบริจาคอย่างนี้เนี่ยได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเหมาะสมกับยุคใหม่สมัยใหม่ทำให้
อืม
เราช่วยกันยกระดับ ความกระตือรือร้นในการที่เราคนไทยก็ชอบบริจาคกันอยู่แล้วไปปล่อยนกปล่อยปลา
ค่ะ
ครับครับ
ตอนนี้ก็มาปล่อยหนังสือโดยผ่านแอปอย่างนี้บ้างใช่ไหมครับ
เออโอ
คือหมายความว่า
้
แล้วเราก็
เราบริจาคง่ายขึ้นเพราะอยู่ในมือใช่ไหมคะแค่โหลดแอปพลิเคชันฟรีมาใช่ไหมคะ
บริจาคใช่ครับ ครับ แล้วก็เด็กๆที่จะได้รับหนังสือพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะได้มีโอกาสอ่านหนังสืออะไรได้มากขึ้นเปรียบเทียบแล้วก็เนี่ยนะครับก็อย่างที่เราคงทราบกันดีอยู่ในเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามเนี่ยเขาอ่านหนังสือกันปี60
อืม
เล่ม
อืม
แต่เราคนไทยอ่านไม่ถึง 2
นับ
อ่าน้อยกว่า
เล่ม
เป็น
เยอะ
จากนี้ไปจะเยอะขึ้นนะเราจะปล่อยหนังสือบินไปบินไปเด็กจะได้อ่านหนังสือจริงๆนะฮะอ่านหนังสือเป็นหนังสือเล่มจริงๆที่ทางมูลนิธิ
ครับ โดยช่วยกันทำอย่างนี้ครับ
Amway เพื่อสังคมไทยจะจัดส่งไปให้
ครับ
นะครับแล้วก็มีหนังสือให้เลือกพอสมควรใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
เราเลือกกี่ครั้งก็ได้ป่ะคะ
กี่ครั้งก็ได้ครับ
ครับคือ
เลือกซ้ำก็ได้นะ
เลือกซ้ำก็ได้ครับ
อ๋อ
ก็ได้อารมณ์นะ
ถ้าขยันเข้ามาอยากจะกดก็เชิญได้เลยครับ
อย่างถ้าที่ฉันเห็นแล้วแบบในชั้นที่อยู่ในแอปพลิเคชันอยากให้อ่านทุกเล่มเลยก็เข้าไปได้เหรอคะ
อ๋อ
ได้ครับ
ครับ
ก็บินกันไป
เรา แล้วเราจะรู้
บินกันไป
ได้ไหมครับว่าร้อยเรื่องที่ทาง Amway จะเลือกเนี่ยอันไหนมา top hit อันไหนคนคลิกเข้ามามากที่สุดแล้วเนี่ยสามารถ
เออ
ครับ
ดูได้ไหม
อืม
ก็มีครับ
มีครับ
มีฮะ
อ๋อ
ทั้งเห็นว่าทีมงานจะประกาศเป็นระยะระยะใน
ครับ
Facebook ลอง
อ๋อ
และฮะ
ไปคลิก คลิกใน Facebook ได้นะครับ
อ๋อ
หน้าแฟนเพจของ
ฮะ
Flying Book
แล้วเขาก็จะ
อ๋อ
นะครับ
บอกไว้เลยว่าตอนนี้เนี่ย
เล่มไหนมีคนเข้ามาคลิกเท่าไหร่แล้ว
มีคลิกไปแล้วเท่าไหร่ครับใช่ครับ
อื
อ๋อ
ฮะ
อันนี้คุณ
เรา
ม
โกโก้จะโชว์อะไรอีกป่ะคะ
ก็หวังว่า
อันนี้จะโชว์ว่าจริงๆเนี่ยถ้าหนังสือในเว็บไซต์มีไม่พอหรือว่าอยากได้เล่มอื่นๆอย่างที่เมื่อกี้บอกว่ากนกบาทเดียวหรือชีวิตเลื่อนลม
ก็ไปเลือกได้ใช่ไหม
ถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปปกหนังสือ
ถ่ายรูปอ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับผมถ่ายรูปปกหนังสือลงไป
ฮะ
เออ
ทางทีมงานเนี่ยก็จะมีระบบเก็บข้อมูลว่าอ๋อหนังสือเล่มนี้ดีน่าจะแนะนำ
แล้วก็ เหรอคะ
ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยู่ใน list 100อันดับแรกหนังสือก็จะถูกบริจาคให้เด็กๆด้วย
อ๋อถ้าเกิดมีคนเลือกเยอะก็ต้องไป
ครับ
ใช่
หาแต่หายากหนังสือผมขายดีมาก หายากมาก
ครับ
อยู่ท้ายๆโกดังที่ออฟฟิศนะ <laughs> แต่ว่าได้ใช่ไหมคะไม่ใช่มีเฉพาะในแอปพลิเคชัน
ได้ครับ
ไปถ่าย
เท่านั้น
ใช่ครับ
ปกหนังสือมา
ใช่ครับ
เล่มที่อยากให้บริจาค
โอ้โหดีนะ
ใช่ครับ
ก็สามารถทำได้
ครับ
โอ้ค่ะซึ่งโรงเรียนที่ทางแอมเวย์เนี่ยนะคะจะกระจายไปเนี่ย มีไว้หรือยังคะว่าเราจะกระจายแค่ไหนไปตามที่ไหนบ้างนะคะ
ครับ ครับอันที่จริงแล้วเนี่ยในมูลนิธิของเรา10 ปีมาเนี่ยนะครับเราก็ไปทำห้องสมุดเอาไว้หลายแห่ง
อืม
ตอนนี้ก็30 กว่าแห่งแล้วทั่วประเทศ
โอ้โหน่ารักมาก
แล้วก็จะทำมากขึ้นต่อไปร่วมกับ มูลนิธิอื่นๆนะครับหรือองค์กรอื่นๆอย่างเช่นของตำรวจตระเวนชายแดนที่เขาดูแลโรงเรียนหลายๆแห่งทั่วประเทศ
อืมอืม อืม
มูลนิธิเพื่อเด็กมูลนิธิ CCF มูลนิธิไทยรัฐอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับก็เราได้มีโอกาสไปร่วม
อืม
ช่วยทำห้องสมุดไว้ให้เพราะฉะนั้นหนังสือเหล่านี้เนี่ยนะครับเราก็จะจัดส่งไปให้ตามความเหมาะสมของแต่ละโรงเรียน
ครับ
อย่างเช่นบางโรงเรียนนี่อาจจะมีเพียงชั้นประถม 6นะครับก็อาจจะเป็นหนังสือซึ่ง
ครับ
ที่เหมาะกับเด็ก
ที่เหมาะสมกับเด็กในระดับนั้น บางโรงเรียนอาจจะมีถึงมัธยมปลายก็จะมีหนังสืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กคนนี้
ค่ะ
ครับ
มากขึ้น
นี่เริ่มได้เลยใช่ไหมฮะโครงการนี้เริ่มแล้ว
เริ่มเรียบร้อยแล้วครับ
คนที่อยู่ใน
ชอบ
ครับ
โซเชียลเน็ตเวิร์กใช้เยอะไหมคะแอปพลิเคชันนี้ตอนนี้ที่ใช้โปรโมทนะคะ
ใช้เยอะ ตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยเห็นว่ามีการบริจาคหนังสือถึงประมาณ 30,000 กว่าเล่มเลย
โอ
โอ้โห
ครับ30,000 กว่าเล่ม
้ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
สามารถเข้าไปโหลดเข้าไปทำได้ถึงเมื่อไหร่ครับมีที่สุดโครงการไหมครับ
จนกระทั่งถึงวันที่31พฤษภาคมนี้นะครับ
31 พฤษภาคมนี้
31 พฤษภาคม
มีเวลาพอสมควร
ยังมีเวลาครับ
นะคะ ก็ย้ำนะคะไม่ต้องรอ iPad รุ่น 3 หรือที่เขาเรียกกันว่า the new iPad หรือว่าไม่ต้องรอ iPhone 5 6 7 8 นะคะเข้าไปได้เลยแอปพลิเคชันฟรีชื่อ
ทำได้เลย
Flying Book นะคะแต่ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการอื่นที่ไม่ใช่ iOS ก็คือเข้าเว็บไซต์ปกติ
ครับ
flyingbook.org
ครับ
ครับ
นะคะ
มีเสริมนิดนึงครับ
ตรงตัวครับ
หนังสือถ้าบริจาคถึงมือเด็กแล้วที่เชียงใหม่เนี่ยเข้าไปดูเว็บไซต์ก็จะเห็นว่าเด็กๆออกมาขอบคุณ
อ๋อ
บอกได้นิดนึงว่ามีหลายแบบมากเพราะฉะนั้นต้องเข้าไปดูเองครับ
โอ้โหลูกเล่น
นี่ค่ะ
ครับ
เยอะนะ
ครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณนะฮะทั้งสองท่านคุณ
ขอบคุณทั้งสองท่าน
ขอบพระคุณทั้ง
ปรีชา
นะครับขอบคุณ
สองท่าน
คุณ
ครับสวัสดี
นะคะ
พีรพงศ์
ครับ
ขอบคุณแทนน้องๆด้วยค่ะแล้วก็
นะครับขอบคุณมากครับ เราต้องเวลาบินไปแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ไปหาปกนะคะกนกบาทเดียวนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการลาไปพร้อมกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
chaokhaokhonCH ข่าวเช้า